สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพอดีว่าผมได้ยินมาว่าที่นี่เป็นคลินิกสำหรับคนเลิกบุหรี่ใช่ไหมครับพอดีผมอยากเลิกบุหรี่นะครับเลยจะมาขอคำปรึกษาครับ
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นดิฉันขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวอรวีบอกประโคน เป็นผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับผู้ที่อยากเลิกสูบบุหรี่ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อสมชายครับ
ก่อนอื่นเลยดิฉันขอทราบประวัติเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ของคุณสมชายนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะหาหนทางในการเลิกบุหรี่ที่ดีที่สุดให้ค่ะ คุณสมชายพอจะมีเวลาสัก5-10 นาทีไหมคะ
มีครับ
ก็ดีมากเลยนะคะที่คุณสมชายอยากเลิกบุหรี่ดูท่าทางคุณมีความตั้งใจมากเลยไม่ทราบว่าคุณสูบบุหรี่มาแล้วกี่ปีคะ
ก็ประมาณ10ปีครับตั้งแต่อายุ23ปีครับ
แล้วตอนนี้คุณสมชายอายุกี่ปีคะ
ตอนนี้อายุ33ปีแล้วครับ
คุณสมชายสูบบุหรี่ประมาณวันละกี่มวนคะ
สูบวันละครึ่งซองถึงหนึ่งซองเลยครับ
ก็ประมาณวันละ15-20มวนนะคะ แล้วคุณสมชายสูบบุหรี่ตอนไหนบ้างคะ
ก็ตั้งแต่ตื่นนอนเลยครับสูบก่อนที่จะล้างหน้าแปรงฟันนะครับ
แล้วระหว่างวันคุณสมชายสูบบุหรี่บ้างไหมคะ
ก็สูบครับ ถ้าว่างถ้ามีเวลาว่างครับ
อืมแล้วคุณสมชายทำงานอะไรคะ
อ่าเป็นพนักงานขับรถส่งของครับ
แล้วเวลาสูบบุหรี่นี่สูบคนเดียวหรือว่าสูบกับเพื่อนด้วยคะ
ก็สูบกับเพื่อนด้วยครับเวลาที่อยู่ที่ทำงานระหว่างพักอะครับหรือเวลาที่รอพนักงานเอาของเข้ารถครับช่วงนั้นผมก็จะว่างก็จะจับกลุ่มคุยกันกับเพื่อนแล้วก็จะสูบบุหรี่ไปด้วยครับหรือเวลาที่อยู่คนเดียวก็ไม่มีอะไรทำก็จะสูบบุหรี่ครับ
แล้วเครียดเรื่องงานไหมคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรมาทำให้เครียดไหมคะ
ไม่มีครับ
แล้วคุณสมชายเคยคิดที่อยากจะเลิกสูบบุหรี่ไหมคะ
เคยครับหลายครั้งแล้วครับแต่เลิกไม่ได้ครับ
แล้วเลิกครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ประมาณ6เดือนที่แล้วครับ
แล้วคุณสมชายเลิกได้นานไหมคะ
เลิกเลิกได้ประมาณ1อาทิตย์ครับ
แล้วตอนนั้นปรึกษาใครคะ หรือว่ามีการใช้ยาในการเลิกบุหรี่ไหมคะ
ไม่ได้ใช้อะไรเลยครับหักดิบเลยครับ
แล้วพอจะจำได้ไหมคะว่าทำไมคุณสมชายถึงกลับมาสูบบุหรี่อีกครั้ง
ก็จะมีอาการแบบหงุดหงิดครับปวดหัว พอเห็นเพื่อนสูบแล้วก็อยากจะสูบด้วยอะครับ
ก็มีบางคนนะคะที่พยายามแต่ก็กลับมาสูบอีกครั้งในช่วงเวลานี้ค่ะ
ทำไมครับ
การติดบุหรี่นะคะก็มีหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็ติดทางร่างกายนะคะ เพราะว่าในบุหรี่นะคะจะมีสารนิโคติน เวลาที่เราหยุดบุหรี่นะคะก็จะเกิดอาการถอนยาได้ค่ะ หลังจากที่ฟังนะคะเมื่อคุณสมชายหยุดสูบก็จะเกิดอาการหงุดหงิดปวดหัว ตอนนั้นนะคะก็อาจจะเกิดจากอาการถอนยาค่ะ ติดอย่างที่สองนะคะคือติดทางภาวะจิตใจค่ะเช่นการสูบบุหรี่เวลาคลายเครียดนะคะเพราะว่าสารนิโคตินนะคะจะช่วยทำให้สมองปลอดโปร่งสดชื่นอาจจะลดอาการเครียดได้ค่ะเท่าที่ฟังนะคะคุณสมชายก็อาจจะมีอาการเครียดบ้างแต่ว่าไม่มากนะคะเพราะว่าที่บ้านกับที่ทำงานคุณสมชายไม่ได้เครียดใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
และติดอย่างสุดท้ายนะคะก็คือติดโดยนิสัยและภาวะสังคมค่ะเท่าที่ฟังดูนะคะคุณสมชายน่าจะติดจากสาเหตุนี้มากกว่านะคะเพราะว่าคุณใช้บุหรี่เวลาอยู่กับเพื่อนแล้วก็เวลาที่ไม่มีอะไรทำใช่ไหมคะ
ก็น่าจะใช่ครับแล้วผมต้องทำอย่างไรต่อครับ
แล้วอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้คุณสมชายอยากเลิกบุหรี่คะ
ผมก็อยากจะเลิกให้ลูกกับภรรยาครับ เขาก็ขอหลายครั้งแล้วครับว่าอยากให้เลิกบุหรี่แต่ผมก็ทำไม่ได้สักทีครับ แล้วรู้สึกว่าบุหรี่ราคามันก็แพงด้วยครับถ้าผมเอาเงินในส่วนนั้นมาไว้ให้ลูกกับภรรยาน่าจะ โอเคน่าจะดีกว่าครับ
อืมดีเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็มีการเก็บภาษีบุหรี่เพิ่มขึ้นทำให้ราคาบุหรี่เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วนอกจากนี้ยังมีปัญหาอื่นอีกไหมคะอย่างเช่นปัญหาเรื่องสุขภาพ
ก็รู้สึก ไอ ไอบ่อยขึ้นครับแล้วก็ไอเป็นระยะเวลานานนะครับไม่หายสักทีครับ เคยไปโรงพยาบาลไปหาหมอหมอก็แนะนำว่าให้เลิกบุหรี่ครับ
แล้วตอนนี้คุณสมชายนะคะมีโรคประจำตัวอย่างอื่นด้วยไหมคะ
ไม่มีครับ
ก็ดีนะคะที่คุณสมชายมีแรงจูงใจในการเลิกบุหรี่ทั้งเพื่อลูกและภรรยาแล้วก็เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและเพื่อสุขภาพของคุณสมชายเองนะคะแล้วคุณสมชายเลือกวันที่จะเลิกบุหรี่หรือยังคะ
อีก3วันก็จะเป็นวันเกิดของภรรยาผมครับผมก็เลยอยากจะ เลิกบุหรี่เพื่อที่จะเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเขาครับ
ดีมากเลยนะคะดิฉันขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
แล้วผมต้องทำอย่างไรต่อครับ
ตอนนี้ก็คงต้องช่วยกันไปทีละอย่างนะคะหากติดทางร่างกายเนื่องจากสารนิโคตินเราก็จะมียาเลิกบุหรี่ให้นะคะซึ่งเป็นสารทดแทนสารนิโคตินค่ะก็จะช่วยบรรเทาอาการถอนยาเพื่อที่คุณจะได้มีกำลังใจและมีแรงจูงใจในการต่อสู้กับการติดทาง ภาวะจิตใจแล้วก็นิสัยนะคะแล้วก็ทางสังคมด้วยค่ะแล้วคุณสมชายมีแนวทางอย่างไรในการเลิกบุหรี่บ้างคะ
ผมก็จะทานอาหารที่มีประโยชน์ครับแล้วก็ย้ำเตือนตัวเองเสมอครับ
ก็ดีเลยนะคะที่คุณสมชายเลือกที่จะทานอาหารที่มีประโยชน์และอาจจะควบคู่ไปกับการดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะเพราะว่าการดื่มน้ำนะคะเยอะๆนะคะจะช่วยลดอาการถอนยาได้ค่ะแล้วก็คุณสมชายอาจจะออกกำลังกายในตอนเช้าเพื่อที่จะได้มีกิจกรรมทำไม่ต้องกังวลที่จะหาบุหรี่มาสูบนะคะคุณคิดวิธีการออกกำลังกายได้บ้างไหมคะ
ก็ถ้าง่ายๆเลยนะครับก็จะวิ่งรอบๆบ้านครับ
ก็ดีนะคะแล้วหลังจากวันนี้นะคะคุณสมชายอย่าลืมกำจัดบุหรี่และอุปกรณ์เกี่ยวกับบุหรี่ทิ้งไปนะคะแล้วก็กำจัดกลิ่นบุหรี่ในบ้านด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้ไม่เกิดแรงกระตุ้นในการที่จะอยากสูบบุหรี่อีกครั้ง
ครับ
แล้วสำหรับเพื่อนที่ทำงานกับเวลาว่างที่ทำงานคุณสมชายคิดว่าจะทำอย่างไรดีคะ
เวลาเพื่อนสูบบุหรี่นะครับผมก็ จะคอยอยู่ห่างๆจากเพื่อนๆครับ
ก็ดีเหมือนกันค่ะคุณสมชายอาจจะบอกเพื่อนว่ากำลังเลิกบุหรี่อยู่และเวลาที่ว่างๆนะคะอาจจะหาอะไรทำเช่นการเดินรอบๆออกกำลังกายหรือการดูหนังฟังเพลงรอที่จะส่งของต่อไปนะคะ
ก็ดีเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูครับ
งั้นดิฉันขอคุยเรื่องยาเลิกบุหรี่อีกครั้งหนึ่งนะคะอีกสักนิดหนึ่งเรื่องยานะคะอาจจะบรรเทาอาการถอนยาเท่านั้นซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งของการเลิกบุหรี่ยาอย่างเดียวนะคะไม่สามารถทำให้เลิกบุหรี่ได้ในกรณีของคุณสมชายนะคะอาจจะยังไม่ต้องใช้ยาก็ได้ค่ะคุณสมชายคิดว่าอย่างไรคะ
ผมก็จะขอลองโดยที่ไม่ใช้ยาก็ดีนะครับ
ดีเลยค่ะถ้าคุณสมชายสามารถเลิกได้ด้วยตนเองนะคะภรรยากับลูกคุณต้องภูมิใจแน่ๆเลยค่ะและดิฉันเชื่อนะคะว่าคุณสมชายทำได้แน่ๆดิฉันขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วถ้าคุณสมชายมีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีครับ
งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะถ้าคุณสมชายมีเรื่องอะไรสงสัยเกี่ยวกับการเลิกบุหรี่อีกสามารถแวะมาได้ตลอดเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ